ไปนู่นอีกละ เพราะฉะนั้นตาคุณจะนำหน้าศูนย์ตาคุณนำหน้าศูนย์คุณยิงนะนำหน้าศูนย์ตาคุณเห็น A เมื่อไหร่คุณยิงเมื่อไหร่คุณจะได้ A ตรวจลูกใหม่ครับ ยิงอย่าให้หลุดจังหวะนะบึ้ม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 ท่องไปพร้อมไหมครับพร้อมระวัง เนียนขึ้นเนียนขึ้น20 27 20 26ละเห็นไหม22อีกทีอีกที แต่คุณวาดเป้าให้เร็วขึ้น ในเมื่อคุณจะยิงเหนี่ยวไกลมากเร็วขึ้นเนี่ยคุณวาดให้บึ้ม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  ตาคุณนำให้เร็วขึ้นมือวาดให้เร็วขึ้นเท่านั้นเองแล้วคุณมองต่อให้ดีๆเมื่อไหร่คุณมองภาพเนี่ยบึ้มบึ้มบึ้มเหมือนกับคุณนั่งรถอ่ะ คุณเห็นเส้นพื้นขาวเนี่ยบึ้มไหลผ่านคุณน่ะนั่นคือจังหวะที่ถูกแล้วพร้อมไหมครับพร้อมระวัง คุณไม่ใช่แล้วล่ะใช่ไหมเสียงคุณฟังเองคุณจะรู้เลยเสียงหลุด